สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็จะมารีวิวหูฟังไร้สายนะคะ ก็คือหูฟังบลูทูธนะคะ ที่เราซื้อมาจาก Mister DIY นะคะ เราซื้อมาในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นประมาณนี้เลย มาค่ะมาลองแกะกัน ซื้อมาในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนป้ายคู่มือให้อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จค่ะ แล้วก็มีจุกเอาไว้ใส่อะค่ะ แล้วก็มีตัวเครื่อง
เราเลือกมาเป็นแบบไหน
เป็นแบบ เรียกว่าเป็นแบบไหนอะ แล้วแบบเป็นเรื่องมาแบบมีจุกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบไม่มีจุกอะ เรารู้สึกว่ามันเจ็บหูอะ จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้นะคะคุณ แล้วก็
หนูต้องลองเสียบหูฟัง ลองเชื่อมต่อ
เราจะมาลองเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็จะเปิดเลยนะคะ ก็คือจะเชื่อมต่อเนาะ
มันเชื่อมต่อหรือเปล่า ลูก มันอย่างเงี้ยถูกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เสียงดีอะ
เหรอไหนแม่ฟังซิ
เออลองดิลอง โอเค โอเคนะคะทุกคน หูฟังก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ ก็คือเสียงแบบเสียงดีมากเลยนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากนะคะ ถ้าทุกคนอยากซื้อนะคะ ไปซื้อกันได้ที่ Mister DIY นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบบาท ซื้อกันได้นะคะ บ๊ายบาย